ไม่รู้ว่าใครเดินมานะ
เฮ้ยอย่าขึ้นมานะ
มันจะขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ย ไป
ลงไป
เฮ้ย
เออ เดินลงมา
โอ้ เฮ้ย
เร็ว
มึงเอาของเขามา ไม่แปลกเลยนะที่มันจะตาม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาในป่ากับสอนอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ทุกคนผมเนี่ยจะมาดูต้นตะเคียนที่ผมเนี่ยได้ฟันไว้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยทุกคน มันแดงมากนะครับ เลือดเนี่ยออกมาแบบเป็นก้อนๆนะนะแบบ
อืม
แดงจัดเลยอะทุกคน ก็ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะ อืมก็เลยวันนี้ผมจะกลับมาดู นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆไปเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับทุกคน
เหมือนแบบแดงมากกว่าเดิม ใช่ไหมเด็ดรอยที่มึงฟันเมื่อวานอ่ะ
โอ้ย
โอ้ทุกคนครับ
แดงมากเลยนะทุกคน
แล้วมันเหมือนกลายเป็นเกล็ดเลือดเลยนะใช่ไหมเบ็ดดำๆก้อนดำๆอ่ะ
อือหือ
เหมือนเป็นก้อนเกล็ดเลือดอ่ะ
ใช่
เหม็นมากมันอยู่นี้ยังเหม็นเลยเหมือนมันเน่าอ่ะ
เหม็น ส่วนพวกนี้มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับนี่
ถ้ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์มีเจ้ามีอะไรทำไมกลิ่นมันไม่หอมอ่ะนี่ก็แปลกเลยกลิ่นเหม็นแสดงว่าเป็นพวกอมนุษย์นะ
โอ้โหทุกคนแดง
แสดงว่าเป็นของดำอะไรพวกนี้
แดงกว่าเดิมนะทุกคนเจอเกล็ดไหม แบบแข็งๆแล้วนะนี่ อะไรสอน
ต้นตะเคียนอยู่ตรงนี้ เอา ตั้งหู
กลิ่นเหม็นมากพี่เหม็นแบบเหม็นเน่าอ่ะ
น่าจะเป็น ของเก่าของแก่นะพี่นะ ช่างมันเถอะ ความคงความขลังอะไรไม่มีหรอกต้นตะเคียนต้นนี้
อืม มันแปลกที่ว่าทำไมเลือดมันออกมาได้
อืม
เนี่ยยังงงอยู่
เรา ขึ้นห้างกันดีกว่ามั้งทำอะไรกินกันดีกว่า
ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปขึ้นห้างกันนะครับเพราะว่าห้างเนี่ยอยู่ด้านบนนู่นนะ ก็เรามาถึงสักพักแล้วแหละเราก็เลย มาดูต้นตะเคียนที่ผมเนี่ยฟันไว้นะครับ ก็เลือดเนี่ยแบบ โอ้โห น่ากลัวมากพี่ๆ
ประเด็นคืออยู่ตรงใกล้ห้างเลยต้นตะเคียนต้นนี้
นี่ทุกคน ห้างนะครับ
ขึ้นห้างดีกว่าเบส
ห้างนี้เมื่อวานนี้เราขึ้นไปเราก็ เจอเลือดด้วยนะครับพี่
เออไปดูได้จะมีเลือดอยู่ปะ
ๆใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะว่าเลือดที่เราเจอเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
ยังมีอยู่หรือเปล่าเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปถ่ายให้ดูนะ
โอ้โหรู้สึกไปเคลียร์เนี่ยมันตามพวกเรามาถึงห้างนี้เลยด้วย เราจอดเจอรอยเลือดเลย ไปขึ้นห้างขึ้นไปข้างบนห้างกันดีกว่าครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันบนห้างเลยดีกว่า
ได้ป่ะเบส
ได้ได้
มา อากาศเย็นตลอดเวลาเลยนะครับตรงนี้ ไอ้ล่ำตอนนี้ก็ยังป่วยนิดหน่อยพี่แต่ก็ดีขึ้นมากแล้วนะ ผมดูจากสถานการณ์คาดการณ์จากอาการที่มันเป็นอ่ะมันเป็นแค่ไข้ธรรมดา นะไม่ได้โดนแม่นางตะคงตะเคียนอะไรหรอกนะครับเป็นไข้ไข้ป่าธรรมดาพี่ แต่ก็หายนะ หุงข้าวกินกันดีกว่าเบ็ด ใส่น้ำเลยเบ็ด
ไป
ใส่อีกดิ ใส่เยอะๆเลยไม่ต้องซาวละ พอ
ก็ทุกคนครับตอนนี้นะเราเนี่ยก็ได้ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ทุกคน แกงนะครับที่สอนเนี่ยเอามาจากบ้านนะครับเป็นกระดูกหมูนะพี่ๆนะข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยจะ มากินข้าวกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆนี่ เมื่อกี้สอนไปไหนมาไปทำธุระมาใช่ไหม
อืม
ธุระเข้าห้องน้ำ
อืมเอาเม็ด
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาตากกินข้าวกันเลยดีกว่านะครับผม ตากเลยสอน
อืม แกงอร่อยนะเบ็ดนะ
อร่อยอร่อย
แม่กูทำเองแหละ อือหือ
อืม
หมูอร่อย
นุ่ม
อืม
อะไรวะ
มีคนกำลังเดินมา มีคนกำลังเดินมาทางนี้นะ ใครก็บอก
ทุกคนเจอไหมครับ ไม่รู้ว่า ใครเดินมานะ มันมีคนเดินมา เฮ้ย สอด ใครอะทุกคน เฮ้ย
หัวแดงหัวแดงจัด
โอ้ย
หัวตาหัวแดง น่าจะเป็นผีตรงตะเคียนไอ้เบสมึงระวังให้ดีนะ
อะไรนะ
ผีตรงตะเคียนไงที่เราไปฟันเขาเมื่อกี้อะ
เฮ้ย หัวแดงมาก ไม่รู้ว่ะ มันเดินมาใต้ห้างไอ้สอน ตอนนี้ขากูสั่นหมดแล้วว่ะ โอ้โห โคตรสยอง โอ้โหดูลูกตามันดิทุกคน
จะขึ้นเหรอเบ็ดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าขึ้นมานะ
เฮ้ยไอ้สอน
อะไร
มันจะขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ยไป
ลงไป
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดมึงสติก่อนมึงสติก่อน
สอนเร็ว
เร็วมึงจะเร็วอะไรอ่ะมันไม่มีบันไดลงตรงนี้ ไอ้เบ็ด เฮ้ย
สอน
ลงได้เปล่า โอ้กูจะตก
เอ้ยดีๆเว้ย
กูจะตกไอ้เบ็ด
เออสอนสอนระวังเฮ้ย
เออ เบ็ดลงมา เร็วเร็ว โดดลงมาเลยไม่ต้องห่วงกล้องแล้วเอาชีวิตมึงก่อน
โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยใครวะ
แต่ใครอะแม่งเล่นฟันมัน หัวแตกขนาดนั้นน่ะ เป็นไรเปล่าเจ็บตรงไหนเปล่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนสติก่อน
โอ้ย ทุกคน เมื่อกี้เราต้องโดดลงมาจากห้างอะ
แล้วผีอะไรแม่งขึ้นต้นไม้ได้วะ แม่งพลิกจัด แล้วผีอะไรมันขึ้นต้นไม้ได้อะพี่ ห้างผมก็สูงนะมันขึ้นได้อะ
คือใครวะ
ก็ผีตะเคียนที่เราไปฟันต้นมันนั่นแหละไอตัวเนี้ยแหละมันสิงอยู่ในต้นมันอะ
มึงได้สังเกตดูไหมว่าทำไม กูเจอเลือดเนี่ยเต็มตัวมันเลยอะ
ที่เลือดเต็มตัวเพราะเราไปฟันมันไงแล้วมึงไม่เห็นเหรอเลือดไหลออกมาจากต้นอะแล้วหัวเหวอะเลยพี่พี่เห็นหัวไหมเหวอะเลยอะ
เออ แบบ มันแดงอะนะ
ปกติไม่เคย เราเข้ามาสองครั้งป่าวะเอากูมาไก่กอล่ำแล้วก็มากับมึงเมื่อวานไม่เจอตัวพี่วันนี้เจอตัว อย่าบอกนะ
เอาไงอะ ทำไมมันถึงตามมา มึงได้เอาอะไรของมันมาเปล่า นั่นไง นั่นไงสอน มึงเอาของเขามา ทุกคน ไม่แปลกเลยนะที่มันจะตามหรือว่ามันจะมาเอาของมันคืนวะ ฮะ
น่าจะใช่
มือผมสั่นเลยพี่
สาเหตุที่แม่งขึ้นถึงห้างก็เพราะไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยแหละ มา
มึงเอาไปคืนเขาดิ
ไม่กล้าไปแล้วกูไปมันจับกูหักคอ ข้าวของก็อยู่นู่น
โหเรากินข้าวกันยังไม่เสร็จเลยอะ
ข้าวของก็อยู่นู่น มึงจะกลับไปเอาอีกไหมล่ะถ้าไม่กลับก็ถ้าไม่ไปเอาเราก็กลับบ้านเลย เอาชีวิตเราไว้ก่อนไหมล่ะ
มันมาตามเอาของมันหรือเปล่าเนี่ย
วางไว้เนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็มาเอาเองอะ กลับก่อนไหมล่ะเอาชีวิตรอดก่อน ข้าวของเดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลัง
มันอยู่บนห้างเปล่าวะ
ไม่ต้องไปยุ่งมันแล้วมึงไปยุ่งมันเดี๋ยวมันเอาทุงตายเอาเราตายนะเว้ย ไม่น่าเอาต้มหูมันมาเลยพี่ เอาต้มหูมาทีเรื่องใหญ่เลยอะ เอาไปคืนไหมล่ะ
เอาไปคืนดิ
เหรอ คืนเอาคืน
มันมันต้องการสิ่งนี้หรือเปล่า นั่นไงสอน
ไหน
มึงเจอไหม
ไม่เจอดิ
มันอยู่บนห้าง
โอ้โห โคตรหลอนเลยพี่
ทุกคนเจอไหม ตอนนี้มันยืนบนห้างของเรานะครับ ข้าวของของเราก็อยู่บนห้างด้วย มึงดูมันทำอะไรวะ มันกินข้าวของเราเหรอ ตอนนี้ทุกคน โอ้ย
ไม่มากินจานกูด้วยนะ กินจานเดียวกับที่กูกินด้วยนะเบะ เอานี่ใช่เปล่า นี่ใช่เปล่าที่ตามหา เอา เอากลับไป ไปเก็บมาดิ โยนให้มันต่อ
มึงโยนให้แม่ไหนสอน เดี๋ยวมึงเจอกู
ลองให้ดีก่อน
อยู่ไหนวะทุกคน มันน่าจะต้องการสิ่งนี้นะ
เหมือนไม่เคยบดมันเลยตอนนี้ แต่ดูเขาไปทำต้นมัน เบ็ดโยนให้มันเลย
นั่นไง ใช่ มันได้ของของมันแล้วนะทุกคน ตอนนี้มันก็ จะ ลงไปแล้วนะ มันน่าจะมาเอาสิ่งที่มึงเอามานั่นแหละสอน
ไม่น่าเอามันมาเลย
เออ
มิติใหม่ผีปีนต้นไม้ได้แล้วเนี่ย ผมว่าไอ้ผีตะเคียน ตนนี้พี่นะมันมีจิตอาฆาตจิต จิตที่ร้ายสูงมาก นะครับไม่งั้นมันปีนต้นไม้ขึ้นไม่ได้หรอกพี่ แล้วดูเลือดอาบสบงสบายอาบไหลมันหมดอะ เลือดอาบสบายอาบไหลมันหมดอะพี่ดูดิ น่าจะกลับเข้ามาอยู่ในต้นตะเคียนอะ เราเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาของเราดีกว่ามั้ย
มึงกินข้าวไหม
อ๋อไม่กินมันกินจานหนึ่งกูไปแล้วไม่กล้ากิน
มันโยนลงมาหมดเลยนะครับพี่พี่
เนี่ยลงคลิปนี้ไปกูโดนด่าอีกแล้ว ต้องสอนไปเอาของผีทำไม ต้องสอนขี้ขโมยจัง ไม่อยากจะคิด ไปเรากลับไปเอาของเถอะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาของก่อน
เรารอดชีวิตมาได้ก็โอเคแล้วพี่ นะ ผมรอดชีวิตมาได้ก็โอเคแล้วพี่นะ ออกจากนี้กันเด็ก
รีบเอาของแล้วก็จะรีบออกจาก
ต้องหาอาจารย์มาป่าไปตัวเนี้ย
ใช่
มีอาจารย์แนะนำบ้างเหรอเก่งๆอะเด็ก
ไม่มีอะดิ
เก็บไปเก็บของมาออกออกดีกว่า
ไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นบนห้างเลยดีกว่า
ดีนะมันแค่มาเอาของมันอ่ะมันไม่ได้มาเอาชีวิตเราด้วยนะแค่มาทวงของมันคืนนะ
อืม
โอเคไป
ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมกับสอนเนี่ยได้ขึ้นไปเก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยนะก็เราเนี่ยต้องรีบเดินทางนะครับเมื่อกี้เนี่ย ผีนางตะเคียนเนี่ยมันมาเอาของมันคืนนะครับ ก็ มันคือ ตั้งหูของมันนะพี่พี่ มันแค่มาเอาคืนดีนะมันไม่เอาชีวิตเราไปด้วยนะสอน
อืม
โหทุกคน เราเนี่ยต้องรีบโดดลงมาจากห้างนะครับ เพื่อที่จะเอาชีวิตของเราเนี่ยรอดนะครับ โหเมื่อกี้ น่ากลัวมากเลย เลือดเนี่ยเต็มตัวเลยนะครับ น่าจะเป็นที่ผมเนี่ยเอามีดฟันต้นของมันนะครับ นะ ในสอนเราก็กินข้าวไม่เสร็จด้วยนะ
อืม
มันเทข้าวเราหมดเลยอะนะครับ ไปทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางออกจากป่าแห่งนี้ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะตามเรามาอีกนะครับผม ไป